โอ้พอดอกเห็ดฟางมาครวญคลางว่าให้จงมีพ่อ จะกินฟรีๆบอกเงินมีไม่พอซ้ำยังกลัวพ่อจะคว้าปืนมายิง ใจพี่รักไม่จริงคิดมาอ้างอิงให้ใจยิงนึกเวทนา ที่ว่ารักพี่หนักมันเห็นครบน้องรู้หัวอกพี่ได้ดีพี่จ้า เมื่อพี่รู้ว่าตัวพี่จนแต่ฉันไหนไม่อดทนเก็บเงินแล้วนะ พี่เปิดหน้าต่างคอยแต่ดูน้องมัวเฝ้ามองไม่ช้าก็คงเป็นบ้า อย่าเดินเป็นเสือติดจันให้น้องเมตตา อย่าเดินเป็นเสือติดจันให้น้องเมตตาเห็นผู้หญิงมีค่าบางเถิดนายอดชาย โอ้พ่อคุณคนดี ยายนอพี่มาเอ่ยชวนง่ายๆพอบอกตรงๆว่าไม่ลงคำชายน้องกลัวเป็นไม้เมื่อไรความปราณี ควรจะคิดให้ดีหนทางไม่มีดีกว่านี้ได้หรืออย่างไร ที่บอกน้องว่าไม่มีเงินจะขอน้องนี้จะรอให้เก็บเงินเอาไหม เรื่องนี้พ่อไปอยู่กับพี่ก็ต้องขอเสียทีอย่ามากล่าวใคร พี่บอกเดือนมืดจะมารับน้องปืนลูกซองของพ่อพี่คงทนได้ พี่ไม่มาขอกับพ่อน้องนี้ไม่ไป พี่ไม่มาขอกับพ่อน้องนี้ไม่ไปหากพี่ทนปืนได้ก็มาเถิดน้องจะคอย โอ้ขอบคุณคนดี ยายนอพี่มาเอ่ยชวนง่ายๆขอบอกตรงๆว่าไม่ลงคำชายน้องกลัวเป็นไม้เมื่อไรความปราณี ควรจะคิดให้ดีหนทางไม่มีดีกว่านี้เรนหรืออย่างไร ที่บอกน้องว่าไม่มีเงินจะขอน้องนี้จะรอให้เก็บเงินเอาไหม เรื่องนี้พ่อไปอยู่กับพี่ก็ต้องขอเสียทีอย่ามากล่าวใคร พี่บอกเดือนมืดจะมารับน้องปืนลูกซองของพ่อพี่คงทนได้ พี่ไม่มาขอกับพ่อน้องนี้ไม่ไป พี่ไม่มาขอกับพ่อน้องนี้ไม่ไปหากพี่ทนปืนได้ก็มาเถิดน้องจะคอย